ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยเย้แมตช์วันนี้นะครับผมอ่าฮะเป็นการเก็บรองเท้าส้นสูงแข่งกันครับผมอ่าฮะรองเท้าแก้วสีชมพูของอ้วน <laughs> วันนี้อ้วนจะเป็นตุ๊ดหนึ่งวัน เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ เย้ อาจจะเกย มาแล้วพวกเราเต็มพร้อมอาจจะเกยมาละตายละ วันนี้อ้วนเป็นตุ๊ดหนึ่งวันแล้วกันมาแล้วล่ะไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะอาจจะเกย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 อ่ะมาละอ่ะหอขาฉีกไปหนึ่งทีอ่ะ ขาฉันฉีกแล้วล่ะอาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยหวัดดีว่าเองละนะอาจจะเกยอาจจะเกยแหกขาไปหนึ่งทีอ่า ไม่ไหวละตายละอ่า ขาฉันฉีกเลยล่ะอ่าเป้าขาดเลยล่ะนะอาจจะเกยมาละมาละอ่ามันต้องอ้วนอยู่แล้วล่ะอาจจะเกย อาจจะเกยจะเกย อ่าขาฉีกไปหนึ่งทีอาจจะเกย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 มาแล้วล่ะมาละอ่าฮะฮ่าฮ่าฮ่าให้ให้รองเท้าอ้วนห้ามเก็บอ้วนเก็บคนเดียวหวัดดีเก็บคนเดียวให้มันกลองอ้อนอ่าฮะคิดว่ามันกองอ้วนแล้วมันกองฉันนี่มันแซงฉันได้ยังไงฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเอ็งแซงฉันได้ยังไงฮะตายแล้วล่ะถอยหน่อยมาแล้วล่ะอ้วนฟังแล้วล่ะไปแล้วอ้วนแล้วแล้วแล้วอาอาอาบัลลังก์ของอ้วนบัลลังก์ของฉันแล้วนะเธออ้าวตกไปเลยสมน้ำหน้า เย้บัลลังก์ของอ้วนเลยล่ะอาหามาถึงกับบัลลังก์ของอ้วนเลยตายละอาจจะเกยหวัดดีอ้วนเองล่ะ มาแล้วพวกเราเต็มพร้อมอ้วนพร้อมแล้วครับโอเค วันนี้อ้วนเป็นตุ๊ดนะตายเลยอะตายเลยยะหล่อน ถอยหน่อย อย่ามาแย่งรองเท้าฉันดิ ไปแล้วล่ะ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 อ้าว อ้าวคนนั้นมันกลองฮ่าหวัดดีอาจจะเกยจะเกยจะเกยไปแล้ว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 พวกเราไปกันแล้ว อาจจะเกยจะเกยจะเกยเย่อาจจะเกยจะเกยจะเกยมาแล้วแหกขาแหก ขาแหกก็มาอาจจะเกยจะเกยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแหละ อ่าฮ่าฮ่าอ่าอย่าอย่ากระดองฉัน รองเท้าของฉันฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลรองเท้าของฉันของฉัน ตายแล้วตายแล้วอาจจะเกยจะเกยจะเกยมาละถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยอ้วนแซงแล้วล่ะไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะอ๋อเกือบแซงแต่ก็ไม่แซง มาละอาจจะเกยเหินเวหา อาจจะเกยเหินเวหา แซงเลยล่ะเหินเวหาทีหนึ่งมาละมาละมาละถอยอ้วนหน่อยถอยอ้วนหน่อยให้มันของอ้วนบัลลังก์อ่ะอาจจะเกยจะเกยจะเกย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 แล้วแล้วแล้วแย่ ชนะเฉยเลยยังงงยังงงอ่าหวัดดีข้าคือพระราชารองเท้าแก้วฮ่าฮ่าและรองเท้าส้นสูงแฮ่ มาแล้วพวกเราเต็มพร้อมมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะอ้วนเองค่ะมาแล้วมาแล้วแหละถอยหน่อยอ้วนเองค่ะมาแล้วเสร็จอ้วนละอาจจะเกยอ้วนเองค่ะอ้วนเป็นกระเทยควายหนึ่งวันอาจจะเกยอ้วนเป็นกระเทยควายหนึ่งวันถอยหน่อย ถอยหน่อยถอยอ้วนหน่อยไปแล้วล่ะอาจจะเกย ถอยอ้วนหน่อยอาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกยอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะหวัดดีอ้วนเองแหละนะ ไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะไปแล้วอ้วนซังแล้วล่ะอาจจะเกยอาจจะเลี้ยวหน่อยอาจจะเกยเลี้ยวหน่อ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 ยฮะ หวัดดีอ้วนหนึ่งแล้วนะไปละไปละละไปละแล้วมันหลังอยู่ข้างหน้าละเฮิร์นเวหา อาจจะเกยจะเกยจะเกยเดี๋ยวเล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 ยเลยเลยหายเลยเฉย อะไรเนี่ยงงเลยแหละพวกเรามีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย อ้วนงงเลยอะไรเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นวะงงเลยอ๋อ ช่างมันโคตรงงเลยอ๋อ มาแล้วพวกเราที่พร้อมมาแหละรองเท้าส้นสูงของฉันนะอย่ามาแย่งฉันไปหวัดดีถอยหน่อย ถอยหน่อยเธอ ของฉันนะอย่ามาแย่งของฉันนะ หวัดดีจ้าอย่ามาแย่งของฉันนะตายแล้วล่ะตายแล้วไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะอาจจะเกยมาแล้วแหละมาแล้วแหละอาเจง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 อาเชงอาเชง อาเชงอาเชงอาเชง อาเชง อาเชงแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละแล้ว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  รองเท้าของฉันอย่ามาแย่งฉันไปรองเท้าของฉันอย่ามาแย่งฉันไป ฉันเป็นตุ๊ดหนึ่งวันนะบอกไว้แล้ว ฉันขอเป็นตุ๊ดหนึ่งวันล่ะ ตายแล้วโชว์ท่าแหกขาไปทีหนึ่ง เป่าขาดเลยล่ะ เป่าขาดเลยอ้ายอ้ายอ้ายหวัดดี ขาฉีกขาไปหนึ่งทีไปอาจจะกลายควากควาก ควากนี่ไม่ใช่เลยนะ เป่าขาด ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าเธอ เธอเธอหวัดดีแสงละไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะแล้ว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 อ้วนแล้วแล้วโอเค บ๊ายบาย รองเท้าหักใช่ไหมล่ะ อ้วนอีกละอาจจะเก๋ อ้วนคือพระราชารองเท้าแก้วส้นสูงอาจำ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 แทม เย้ มาแล้วค่ะอ้วนเองค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วอาจจะเก๋อ้วนเองค่ะมาแล้วอาจจะเก๋อ้วนเองค่ะอ้วนเองค่ะอ้วนเองค่ะจะใครล่ะอ้วนแล้วแหละอ้วนแล้วแหละเก็บซ้ายเก็บขวาเก็บซ้ายเก็บขวาเก็บซ้ายเก็บขวาเก็บหน้าเก็บหลังดงเด้งดงเด้งอะไรเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหวัดดี <laughs> อ้วนเองแหละไปดิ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 น่ะเวลามันนั่งทีไรบ๊อบอ้วนตามทุกทีเลยอ้วนงงอ่ะเหินไปเลยล่ะอาจจะเกยอ๋อมีเหินได้อาจจะเกยขาเชงเลยแหละอ๋อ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 ท่าอะไรเนี่ยเฮ้ยก็อะไรขึ้นกับอ้วนอ่าอ่ามาแล้วแหละมาแล้วแหละท่าอะไรเนี่ยอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะดูท่านี้ด้วยอาจจะเกยอ่าฮะท่านี้ยังกรองยังกรองอ่ายังกรองเลยท่านี้ <laughs> ท่านี้ยังกรองเลยล่ะไปแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละอ่าฮะไม่สนใจแล้วแหละไปแล้วแหละฮะบัลลังก์ของอ้วนแล้วแหละทั้งนั้นน่ะอาจจะเกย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 ขาฉีกมาแล้ว <laughs> ขาฉีกเลยล่ะอาจจะเกยรองเท้าอ้วนของอ้วน <laughs> รองเท้าอ้วนของอ้วนคืออะไรวะรองเท้าแก้วของอ้วน <laughs> อาจจะเกยจะเกยจะเกยเย่เห็นเงามาแล้วเงามันตามอ้วนมาแล้วแล้วอ้วนแล้วจึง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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้วขอเสียงผู้หญิงหน่อยว่าไงคะตัวเองอ่าฮะ อาจจะเกยเขาแล้วล่ะ แก บัลลังก์รองเท้าแก้วส้นสูงของอ้วนอาจจะเกย มาแล้วค่ะอ้วนเองค่ะ พร้อมไปแล้วล่ะอาจจะเกยจะเกยจะเกยออกตัวก็กินแล้วล่ะออกตัวก็กินแล้วล่ะอ่าหาผิวไหวแบบสายน้ำ <laughs> บอกเลยฉันผิวไหวแบบสายน้ำเลยนะอาจจะเกยจะเกยจะเกยเก็บก่อนเก็บก่อนอ่าฮะฉีกขาไปหนึ่งทีควาก <laughs> ควากมาละมาละเก็บก่อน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 ไปแล้วแหละไปแล้วแหละ ไปแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละเก็บดีๆเก็บดีๆเก็บดีๆอ่า อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ้วนเองแหละจะใครล่ะฉีกขาไปหนึ่งทีขวาก อ่าฮะอ่าฮะมันลมมันเย็นจังเลยจากกี้นี้ <laughs> ลมมันเย็นอ่าเป้าขาดควากอ่าฮะรู้สึกว่าลมมันเย็นเป้าแล้วเกินตอนนี้อาจจะเคยมาแล้วแหละมาแล้วแหละเชิญเดิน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 เชิญเดินเดินเดินเชิญเดินเดินเดินก็ลมมันเย็นนะนะ <laughs> จะให้ทำยังไงล่ะอาจจะเกยควากลมมันเย็นจังเลย <laughs> อาฮะ อาฮะอาฮะ จึงเจดึงจังจังเจดึง <laughs> ของอ้วนอีกแล้วดูทรงแล้วนะดูทรงแล้วแหละอาหาอาหาความสวยและสูงไม่มีใครสู้อ้วนได้หรอก <laughs> ตามนั้นเลยไม่มีใครสู้อ้วนได้อ้วนสวยที่สุดในปัตตภีละอาฮะ อาจจะเกย <laughs> นั่งแล้วแหละนั่งเลยอ่าฮะบอกข้าเถอะใครสวยในเรื่องปัตตภีอ้วนเองแหละอาจจะเกย มาแล้วค่ะเตรียมพร้อมค่ะพวกเราเตรียมพร้อมดูออกตัวก็รู้แล้วเห็นไหม <laughs> แค่ออกตัวก็กินแล้วแหละ ออกตัวก็รู้แล้วบอกเลยเฮ้ยเฮ้ยทำไมนี่มันกลองวะมันวิ่งเร็วจังวะ วิ่งเร็วจังอ่ะฮะห้ามแซงอ้วนนะอ่านั่นแหละอาจจะเกยจะเกยจะเกยมาแล้วล่ะค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะจะเกยฮะเหมือนว่าแมตช์นี้ไม่มีบั๊กนะเซิร์ฟเนี้ย <laughs> เซิร์ฟที่แล้วมีบั๊กด้วยอ่าฮะอ่าฮะมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะอ้วนเองค่ะอาจจะเกยจะเกยตามมาเลยค่ะอาจจะเกยตามมาเลยนะคะ ตามอ้วนมาเลยค่ะอ้วนเองนะ <laughs> มาแล้วแหละเชดได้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 แดงเชดังช่างช่าง ฉีกขาไปหนึ่งทีว้า อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเตรียมเตรียม อ่าฮะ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  อ่าฮะมาแล้ววันเดียววันเองละนะจะเกยจะเกยไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะทิ้งเป็นทุ่งมาเนี่ยจะเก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 ยไปแล้ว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 เย้อ้วนอีกแล้วล่ะอ่าฮะถอยหลังเข้าหนึ่งทีเอ้าก็เลยขึ้นนะ ไอ้ก็เลยขึ้นอ่าฮะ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 ก็เลยขึ้นเอ้าเอ้าเอ้าก็เลยขึ้นหายช่วยอ้วนด้วยหายอ่าฮะอ่าฮะมันแย่งความสวยอ้วนไปอ่า ดูดิเอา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 อีกแล้วอ่าฮะอ่าฮะเอาช่วยด้วยอ่าฮะ อ่าฮะ มันบอกว่าเองไม่คู่ความสวยหรอกอ้วนเองมันหล่อนี่